พระไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สีขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อเพชร
ก็เชิญนะครับตรงนี้
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรขอสิ่งขอพรพระบารมี จากหลวงพ่อมีนะสำนักฤาษีแดงชาติพุทธคุณขอสิ่งขอพร
ก็ อาจจะทำกระทงอะไรก็เชิญนะครับ
ขอบารมีจาก พระเงินพระทองหลวงปู่รวยนวัดสว่างอารมณ์
กระทงไปเลยตรงนี้ กระทงไป
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงขอสิ่งขอพรพระบารมี
กระทงไปต่อก็โคนต้นตาล
จากพ่อโตวัดป่าเลไลขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโต
เชิญนะครับก็มาตรงนี้
วัดกลางบางแก้วขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโตวัดหลักสี่ขอสิ่งขอพรพระบารมี
ก็ กระทงนะก็มารับได้ทำบุญได้ตรงนี้ไปรวยไปรวย
จากพ่อโตวัดกริยาขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพ่อโตวัดบางพี
จ้ะ
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อโสธรขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อาจจะทำบุญทอดผ้าป่า ขอเข้ามากับแม่ทั้งห้า แม่ทั้งห้า
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดบ้านแหลมขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อวัดเขาตะเภา
แม่พระเพลิง แม่พระพลายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระทองคราม แม่พระธรณี
ขอสิ่งขอพรพระบารม
เราขอเข้ามากับแม่ทั้งห้า
ี จากหลวงพ่อทวดวัดช่างให้ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าชลาลอยเทพเจ้าภาคใต้
ก็เชิญนะครับ จากมาทอดผ้าป่ากัน
ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
จากก็ ทำบุญก็ติดธูปติดธูป
หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขพ่อเอี่ยมพระปานวัดบางลำโพงหลวงพ่อฤาษีดำวัดท่าซุง
ไปที่กระทง เพื่อเป็นการขอขมากรรมอโหสิกรรม
หลวงปู่บุญหลวงพ่อเพิ่มพระเจ้าวัดกลางบางแก้วหลวงปู่พระที่ใหม่สุสารามพระปานพระจอมพระเนตรสว่างนวัดสว่างอารมณ์
ต่อเรื่องวางกระทงขอขมากรรม ต่อลอยกระทงนะก็เชิญนะครับ
เทพเจ้าแห่งภาคกลางพระสิงห์พรพระบารมีจากครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อเกษมเขมโกเทพเจ้าแห่งภาคเหนือ ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากหลวงพ่อหลวงปู่มั่น หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่หลวงปู่หมุนเทวดาเดินดินเทพเจ้าภาคอีสาน ขอสิ่งขอพรพระบารมีจากพญาคงพญาพานใหญ่หอมพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากมหาราชพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระปิยมหาราชเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรรัชกาลที่เก้ารัชกาลที่สิบทรงเสด็จลงมาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาลเปิดทิศเปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนา โชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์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  ประสิทธิประสิทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิอิทธิฤทธิประสิทธิเต
อ่าก็
บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเลิกอธิษฐานเอา
อ่ากระทงกระทงกระทง เวลากระทงก็มากลับมาด้านนี้ นะ
ขอให้มีความสุขความเจริญ
กระทงก็กระทงรวยๆกำลังรับได้นะทำบุญใส่ตู้ตามศรัทธา
ด้วยอายุวันนาทุขะพละหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียด
อ่าเชิญเลยครับ
จันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันที่ วันที่ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ดีหรือไม่ดีอริตวา นาเมตังระเมตาภาทาน ตา อาวิเคตจิตาภริตังวนาโต สัพเพกาเมจารูเปกิริเส อรัตเตจันตลิเทวิมา เน ทีเประเทจะคาเมสลุวนาคหะเนเคหะวัตุวิเค เต ภุมาจายันตุเทวาชลาอาลาวิปะเมยะขะพันธัพหนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมัสวนากาโลอายัมภัทันตาธรรมัสวนากาโล อายัมภัทันตาธรรมัสวนากาโล อายัมภัทันตา บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ก็ให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพลาหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดวัสเนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่จนรวยไม่รวย รวยไม่รวย รวยไม่รวย วันที่ วันที่ ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย เรื่องด้านบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพวิญญาณทั้งหลาย เทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรประจำตัวเทวดาประจำที่อยู่ที่อาศัยเทวดาประจำที่ทำมาหากิน ญาติทางพ่อญาติทางแม่ญาติทางผัวญาติทางเมียแม่ยานางเรือแม่นางรถยนต์แม่นางรถไฟแม่นางเครื่องบิน จงมาประสิทธิประสิทธิประสิทธิประทานพรด้วยเถิด รวยไม่รวย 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 นาเปิด มหาเปิด นาเบิกมหาเบิก นาบัดนี้ข้าพเจ้า จะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ ทั้งสิบสองภาษา ที่สิงสถิตอยู่ใน อรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษยโลกในยมโลก ในมาโลกที่สิงสถิตอยู่ใน สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเบื้องบาดาลยี่สิบเอ็ด ในปฐรณีที่สิงสถิตอยู่ใน จตุรทิศอัฏฐาทิศสัตตาทิศที่สิงสถิตอยู่ ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่สิงสถิตอยู่ในเคหสถานที่อยู่ที่อาศัยของบรรดาท่านทั้งหลาย บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐาน ที่สิงสถิตอยู่ในเขตพระราชวังที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองทุกจังหวัด จังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิงสถิตอยู่ในวัดวาอารามที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศสิบหกทิศที่มีสิบห้าสิบแปดสิบสิบสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิบปรมาณจะไม่ยิ่งเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กแล้วไกลเมื่อได้ยินเสียงร้องก้องประกาศณบัดนี้ข้าพเจ้าขอ อัญเชิญทุกพระองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงราชบรมพิธี ในพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคลชีวิตอาบน้ำเพ็ญลอยกระทงจงมาเปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี
ประกาศรายชื่อ
ในพิธีลงตะกรุดจันเพ็ญ พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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 ด้วยนะโมพุทธาย ยะ เปิดงาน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 เปิดเงินเปิดเงินเปิดเงินเปิดทองเปิดทองโชคลาภวาสนาโชคลาภวาสนาเปิดกระเป๋ารับทรัพย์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  ปราสิทธิปราสิทธิปราสิทธิประทานพรด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ บอกชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวันนาสุขะพละหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดพระเสนียดจันไร สาธุสาธุสาธุไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จน รวยไม่รวย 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 วันนี้ ถูกหรือไม่ถูกรวยหรือไม่รวย ด้วยอำนาจบารมีของพระแก้วพระการพ่อปู่แม่ย่าพ่อท้าววีรันภูพ่อท้าวพนาตูท้าวเวสสุวรรณ สุริยะจันทราพระราหูพระพิราบป่าพระพิราบของเมืองพระพิราบทรงเครื่องพิเภก ลงมา ปัดทุกข์ปัดโศกปัดโรคปัดภัยข้อนอกข้อในข้อวันข้อเดือนข้อปี ข้อหลายๆออกไปหายไป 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 คงไว้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลให้พระมาคุ้มครองเทวดารักษา แคล้วคลาดแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยโชคดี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  รวยรวยกันทุกคนทุกท่านเจริญพร อิยาสนากตาพุทธา
ปตา พุ ทธ เจตวามารังตวา
ตั้งใจลูก
จตุสัจจ
ขอบารมีของสมเด็จพุทธาจารย์โต
ตบังระสังเยปิ
อ่า
หลวงพ่อทวด
เวงสุนราสบา
สวดชินบัญชร
หังกราสโย
สามสมเด็จ
ปู่ทวด
พุทธา
สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร
อัตเวสตินายกา
ชินพร
เป
ที่เก่าแก่ที่สุดก็
ปฏิติตาไม
หลวงพ่อทวด
หังมาตะเกเต
สมเด็จพระโค
มุเนสราติเตปฏิ
สี่ร้อยกว่าปี
ติโต
สี่ร้อยกว่าปี
ไม หังพุทโธธัมโม
สมเด็จพุทธาจารย์โตก็ประมาณ
ทวิโน ช เนสังโฆ
ร้อยกว่าปี
ปฏิ ไมหังอุเร
สมเด็จธงชัยก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าปี
สัพพคุณากโลหะตเยเม
หาเรื่อง
โยโตสารีปุตโตชตากิ เนโกทานโยปิติภาคัสสิโมคคัลลาโนจวามะเกตากิเลสวเน หังอาตุอานันทราหุโลกาสโกจมหานาโกอุบาสุวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิสุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสปิโตมุนิปุงกโวกุมา ตะโกเทโรมเหสีจิตวาตะโกโสไมหังคณเนนิจังปฏิทาติคุณากโลปุณโนอังคุลิมาโลจอุปาลีนันตสีวลีเทราปัญจอิเมจาตานาราเตติลกามมะเสสาสีติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตติติมหาเทราทิตวันโตทิโนลสานันตาสีละเตเตนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาทิตากิเนเมตโสตกังสัจกังปัจจโตอาทิวาเมอังคุลิมาลกังกันธโมรปริตัญจะอาตานาทิยสุตกังอากาเสสตนังอาทิเสสาปาการสันติตาทินานานาวรสังโยตาตาตาปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญญาตาภาหิราจตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตทินเตชะสาวกโตเมสเกเตนะสกาสัมพุทธปัญจเรทินปัญจรมาจามิวิหารันตังมหิสเรสกาปาเรตุมังกาเปเตมหาปุริสาสภาหิเตวมันโตสุโขโตสุราโคชินานุภาเวนะจิโตปัตโวธัมมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปา ลิโตจรามิจินปัญจเรต
สาธุสาธุสา
ิ
ธุ อ่ะตอนนี้จะสวดสวดเคราะห์ สวดเคราะห์อะไรตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหูเกต พูดตามภาษา หมอดูทั่วๆไป โหราศาสตร์ ทุกคนเนี่ย มีพระ อยู่กับตัวเราเองเนี่ย
ดูเลขฮะเลข
สามองค์
จันเดือนเพ็ญ เลขเด็ดงวดนี้เลยบอกให้หน่อยนะ
หนึ่ง
ยังไม่บอกใครเลยนะเนี่ย
พระประจำวันเกิดหนึ่งองค์ละ
อ่าบอกเป็นรายแรกก่อนเลยนี่
สองพระเสวยอีกหนึ่งองค์ สามพระแรกอีกหนึ่งองค์ ที่ว่านพเคราะห์ โบราณว่ารับพระส่งพระเสริมมงคลชีวิต ทุกคนนะ แต่ถ้าไปดูโหราศาสตร์ โหราศาสตร์ ก็จะมีพระอยู่กับตัวเราเองในสามองค์ อีกองค์หนึ่งอยู่อีกองค์หนึ่งไปอีกองค์หนึ่งอยู่อีกองค์หนึ่งไปอยู่กับเราเนี้ย เพราะงั้น <coughs> ธูปในมือเนี่ย ก็คือบูชาพระพระประจำวันเกิด วันอาทิตย์หกดอกจันทร์สิบห้าดอกอังคารแปดดอกพุธกลางวันสิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้าศุกร์ ยี่สิบเอ็ด เสาร์สิบ พระราหูกลางคืนสิบสองดอก คนที่เกิดจำวันเกิดไม่ได้ก็เก้าดอก นะเดี๋ยวจะไล่วันอาทิตย์ไว้ก่อนนะ แล้วก็พอบอกวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์ก็ไปจุดธูป อธิษฐานแล้วตักที่หน้าศาลเพียงตา เนาะแล้วใครจะอนุโมทนาบุญยี่สิบบาทห้าสิบบาทบูชา ขอสิ่งจากพระขอพรจากเทวดาก็ได้ เสร็จแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม ตอนนี้ว่าใครจะบูชาตะกรุดนะ ก็เอาทีละวันละวันนะ ใครจะบูชาก็บูชาได้ตะกรุดจันเพญ สองร้อยบาท นะใครจะบูชาก็บูชาได้เอ้า ตอนเวลาสวดจบวันอาทิตย์สวดจบทุกคนก็สาธุพร้อมกัน ตอนสวดวันจันทร์ทุกคนก็